โรคลมชักมีหลายสาเหตุนะครับ ซึ่งสาเหตุของโรคลมชักนี่อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละช่วงอายุครับ ถ้าสมมติเป็นเด็กเล็กๆนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องความผิดปกติของสมองที่เป็นมาแต่กำเนิด หรือโรคทางพันธุกรรมบางอย่างนะครับ ถ้าโตขึ้นมาในวัยรุ่นหรือวัยผู้ใหญ่เนี่ยสาเหตุหลักๆอาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุทางสมอง ได้รับพยานอันตรายในสมองในที่สุดเกิดแผลเป็นแล้วก็เกิดโรคลมชักครับ ส่วนในผู้สูงอายุเนี่ยเนื่องจากว่าเราก็จะเจอโรคหลอดเลือดสมองได้บ่อยครับ ฉะนั้นสาเหตุหลักๆในผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเขาเคยเป็น โรคหลอดเลือดสมองอาจจะเป็นโรคลมชักได้ฉะนั้นมีความ แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงอายุ ตัวโรคลมชักเนี่ยมีความหลากหลายรูปแบบของอาการนะครับ อาจจะไม่ใช่อย่างที่ทุกคนทราบมีแค่เกร็งกระตุกอย่างเดียวครับ ยกตัวอย่างเช่น เป็นลักษณะเหมือน เข็มทิ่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 มอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเป็นแล้วหายนี่ครับ หรือว่าแต่มีการเบลอไปไม่รับรู้หรือมีความรู้สึกแปลกๆนี้เป็นต้นนะครับ แต่อยากจะฝากว่าเนื่องจากมีความหลากหลายของรูปแบบของอาการชักนะครับ ฉะนั้นจะมีลักษณะเหมือนกันไม่ว่าจะรูปแบบแบบไหน คือว่าเวลามันเป็นนะครับ มันจะเป็นสั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าก่อนที่จะชักเนี่ย จะเริ่มมีอาการใจวิว แน่นท้อง สักพักหมดสติ มีอาการทำอะไรโดยอัตโนมัติไม่รู้ตัว เช่นเคี้ยวปากมือคลำในทุกๆ ครั้งที่เป็นก็จะเริ่มลำดับเป็นนี้เสมอ นะครับดังนั้นถ้ามีอาการที่สงสัยก็คือเป็นสั้นๆ เป็นหลักวินาทีหรือไม่กี่นาที และทุกๆ ครั้งที่เป็นเป็นเหมือนกันทุกครั้งเลย อันนี้จะต้องสงสัยว่าเป็นชักหรือเปล่านะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าไม่แน่ใจอาจจะต้องมาพบแพทย์เพื่อให้ช่วยวินิจฉัยว่าเป็นชักจริงหรือไม่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยสามารถควบคุมอาการชักได้นะครับ การรักษาหลักๆ อย่างที่หลายคนคงทราบนะครับคือมีเรื่องยา การรักษาด้วยยาเนี่ยถ้าในชักบางรูปแบบ เช่นชักในเด็กๆนะครับ รูปแบบแบบนี้ในเวลาเด็กโตขึ้นนะโดยชักเองอาจจะหายได้เองอยู่แล้วอาจจะสามารถหยุดยาได้ แต่สำหรับชักที่เริ่มในวัยรุ่นหรือวัยผู้ใหญ่แล้วเนี่ยอันนี้โอกาสที่จะหายขาดไปเลยนี่ยากนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราปรับยาให้ถูกต้องให้เหมาะสมเนี่ยก็อาจจะไม่มีอาการชักได้แต่คงต้องทานยาอยู่นะครับ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือในผู้ป่วยที่ดื้อยาแล้วจริงๆ แล้วเราสามารถที่จะหาจุดเพื่อการผ่าตัดได้ ในผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยส่วนหนึ่งหลังผ่าตัดเนี่ยเราสามารถที่จะค่อยๆลดจนหยุดยาได้นะครับแล้วก็ไม่มีอาการชักกลับมาได้ กลุ่มนี้ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่ใกล้เคียงความหายขาดมากที่สุดนะครับ ถ้าใครต้องการปรึกษาที่โรงพยาบาลจุฬาอาจจะต้องปรึกษาโรงพยาบาลต้นสังกัดก่อนนะครับ ถ้าทางต้นสังกัดยินดีที่จะเข้ามาตรวจที่จุฬา ก็มาติดต่อที่สภากาชาดไทยโรงพยาบาลจุฬาได้เลยนะครับ แล้วก็ถามหาศูนย์โรคลมชักก็จะมีระบบของภายในจุฬาเองในการส่งเข้าสู่คลินิกโรคลมชักครับ